สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ KKD กีกี้เดฟนะคะ วันนี้อัปเดตวันที่ 11 ค่ะ อาการโควิดเป็นยังไงนะ การกักตัวโควิดเป็นยังไงนะคะ <coughs> ไอโชค่ะ ไม่มีอะไรนะคะ ไอนิดหน่อยแค่นั้นเอง ไม่มีคัดจมูกแต่ลุงเดฟนะคะ อาการลุงเดฟดีแล้วค่ะ ก็กลับไปทำงานปกติแล้วค่ะ ไม่มีอะไรแล้ว และก็วันนี้กิกกี้เองก็วันที่ 11 แล้ว เหลืออีก 3 วันเท่านั้นเราก็จะออกนอกบ้านได้ ต้องขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจเขียนคอมเมนต์ให้ KKD กีกี้เดฟนะคะ ลุงเดฟก็ฝากมาขอบคุณทุกคนเหมือนกันนะคะ ที่ให้กำลังใจ กีกี้เดฟนะคะ ซึ่งวันนี้ก็อาการเราก็ดีขึ้น ดีวันดีคืนค่ะ ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะคะ อาการก็ไม่มีไข้ขึ้นหรืออะไรนะคะ ที่กิกกี้เฝ้าระวังตัวเองนะ ไม่ได้มีไข้ขึ้นหรือไม่มีตัวร้อนไม่มีอะไรนะคะ ก็คือผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ก็ถือว่าแอนติบอดีเราทำงานได้ดีนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้ก็จะมา ชวนเพื่อนๆทำก๋วยเตี๋ยวกินเองค่ะ นี่คือ ถั่วงอกโควิดนะคะ เราปลูกไว้ช่วงที่เราเป็นโควิด เพราะว่าผักเรากลัวเราแบบ หาผักกินแล้วแบบมันซื้อมาแล้วมันไม่สดอะไรเงี้ย ก็เลยงอกถั่วงอกกินเองอะไรนะคะ มี2ชั้นนะคะ ถั่วงอกอันนี้งอกในหม้อนะคะ เดี๋ยวกิกกี้จะมาเทถั่วงอกก่อนนะคะ เพิ่งต้มน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวไปนะคะ แล้วก็จะเอาถั่วงอก ต้นก็สั้นๆกระจอกกระแจกนะคะ เหลือถั่วเขียวนิดเดียวเอง เหลือนิดเดียวก็เลย ได้งอกนิดเดียวนี่แหละค่ะ เพราะว่ามันหมดแล้ว เราก็ไปซูเปอร์มาร์เก็ตไม่ได้นะคะ ก็เลยต้อง กินเท่าที่มี สั่งเท่าที่มีนะคะ เราก็ไม่ได้สั่งออนไลน์มาอีกนะคะ สั่งออนไลน์ของยังเต็มอยู่เลย ถ้าสั่งมาอีกมันก็เดี๋ยวจะกินไม่หมดก็จะพานได้เน่าทิ้ง ก็เลยแบบงอกถั่วงอกกินเองนี่นะคะ ก็สภาพตามมีตามเกิด <laughs> ถั่วงอกโควิดค่ะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะ ลุงเดฟก็สุขภาพดี จิตใจดี สุขภาพแข็งแรงดีแล้วนะคะ ส่วนกิกกี้เองก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็มาทำก๋วยเตี๋ยวกินด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจะเอาถั่วงอกที่ได้นะคะ ไปล้าง ใคร ที่แบบว่ากิกกี้มีเคล็ดลับวิธีดูแลตัวเองทำจิตใจยังไงให้มันผ่องใสมาได้ถึง 11 วันแล้วก็ถ้าใครงงในที่กิกกี้พูดวันก่อนๆมานะคะ คลิปก่อนๆมาก็เขียนคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ว่าอยากให้กิกกี้แชร์อะไรนู่นนี่นั่นอะไรยังไงบอกได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกเราไม่รู้จะแบบแชร์จะบอกอะไรไป เราก็ได้แค่ทำคลิปแล้วก็มาแชร์บอกเพื่อนๆว่าเราอยู่กันยังไง เราใช้ชีวิตยังไง เราทำอะไรกัน คือมันอยากแชร์ในสิ่งแบบนี้ออกไปค่ะว่า เราก็ดูแลตัวเองแบบนี้แหละ แล้วก็เอาไปให้ เผยแพร่ออกไปเผื่อที่ใครที่กำลังเผชิญปัญหาแบบเราอยู่ไม่รู้จะทำยังไงจะแก้ยังไง เพราะมันมืดแปดด้านแปดด้านจริงๆนะคะทุกคนคือเราไม่รู้จะปรึกษาใครคุณหมอก็ไม่ได้มีให้เราปรึกษานู่นนี่นั่น เพราะว่าอาการเราไม่ถึงขั้นที่แบบว่าหายใจไม่ออกนู่นนี่นั่น หมอเขาก็ไม่มารับตัวเราไปอะไรเราไปนะคะ ไม่มีเราก็เลยแบบ เผื่อเราแชร์คลิปแบบนี้ออกไป แล้วคนที่แบบเขามีปัญหาอยู่หรือว่ากำลังเผชิญปัญหาอยู่เขามาเจอคลิปเขาจะได้แบบว่าอ๋อ เราก็อยู่กันแบบนี้อยู่กันดำรงชีวิตกันอย่างนี้นู่นนี่นั่นเขาก็ผ่านมาได้อะไรอย่างนี้ค่ะกิกกี้เดฟนะคะกิกกี้และลุงเดฟก็ต้องขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งที่ให้กำลังใจเรามาตลอดนะคะคือทำคลิปออกมาเพื่อที่จะให้กำลังใจคนอื่นหรือใครที่กำลังเครียดหรือเจอปัญหาแบบเรานี่แหละค่ะก็มาส่งคลิปให้กำลังใจทำคลิปให้กำลังใจเพื่อนๆได้ดูแลตัวเองคืออันดับแรกนะคะทำจิตใจตัวเองให้ มองโลกในแง่ดีค่ะมันไม่มีอะไรไม่เป็นไรเราต้องแบบ บังคับร่างกายเราให้ตื่นให้แบบทำกิจกรรมตลอดเวลาไม่ให้นอนสมไม่ให้แบบคิดว่าเฮ้ยมันต้องแย่แน่เลยนู่นนี่ห้ามคิดแบบนั้นนะคะต้องคิดว่าเฮ้ยมันต้องรอดมันต้องอยู่ได้เราต้องแบบ ทำตัวเองให้กระปี้กระเป๋านี่คือแบบเป็นสิ่งที่เป็นแรงผลักดันให้กิกกี้นะคะเป็นแรงให้กิกกี้ได้แบบ ลุกขึ้นมาแบบ คือมันต้องดูแลตัวเองนะคะทุกคนไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากเราจะดูแลตัวเองนะคะวันนี้กิกกี้ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งไม่รู้จะขอบคุณยังไงแล้วนะคะต้องขอบคุณพี่ลาล่านะคะซึ่งเขาส่งคลิปออกกำลังกายมาให้กิกกี้ ซึ่งเขาก็ทำลงช่อง YouTube โยคะวิทลาล่าละค่ะแล้วก็เจสตาแม่กบนะคะพี่ๆเพื่อนๆที่พอเขารู้ข่าวจากคลิปที่กิกกี้ลงไปเขาก็ส่งข้อความมาให้กำลังใจกันเต็มเลยต้องขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทั้งยูทูบเบอร์และก็ FC จากเมืองไทย FC จากที่ไหนก็ตามนะคะที่ไม่ใช่ FC เราก็ตามที่มาเขียนคอมเมนต์ให้กำลังใจเรานะ <laughs> มันหายใจไม่ทันค่ะพูดเร็วให้กำลังใจเราต้องขอบคุณมากๆนะคะทุกคนค่ะวันนี้กิกกี้ก็จะ ขอลาเพื่อนๆไปด้วยการทำ ก๋วยเตี๋ยวแล้วกันนะคะคือไม่รู้จะมาแชร์อะไรดีก็มาอัปเดตให้กำลังใจกันไปแบบนี้ละค่ะทุกคนขอบคุณมากค่ะไปแล้วจริงๆค่ะต้องขอโทษที่พูดวกไปวนมาพูดแบบไม่ได้มีสคริปต์นะคะเพราะว่ามันคืออาการที่แบบเรา ตื่นเต้นดีใจที่มันหายไปแล้วที่มันกำลังจะดีขึ้นทุกๆวันแล้วก็เป็นฟีลที่แบบออกมาจริงๆอยากให้เพื่อนๆพี่ๆ หรือใครก็ตามที่กำลังมีปัญหาชีวิตอยู่จะน้อยจะเล็กจะใหญ่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ